สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ในคลิปวิดีโอของอ้อนี้นะคะ มันคือเมล็ดของต้นต้อยติ่งนะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะมีดอกที่เป็นสีม่วง ถ้าเป็นดอกตูมของต้อยติ่ง ดอกตูมเขาจะออกสไตล์อย่างนั้น พอเขาบานเสร็จเขาก็จะบานเป็นสีม่วงนะคะ ซึ่งช่วงนี้ดอกเขาเริ่มโรยแล้ว เนื่องจากว่าเขาเริ่มติดเมล็ดแล้วนะคะ ตัวที่ตุมๆเขียวๆอยู่นี่คือเมล็ดของต้อยติ่งที่ยังไม่แก่นะคะ แต่ถ้าเมล็ดเขาแก่จัดพร้อมสำหรับการหว่านเพาะก็จะเป็นเมล็ดสีน้ำตาลแบบในมืออ้อนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดพร้อมเพาะต้อยติ่งไทย เพื่อนๆติดต่อมาได้ที่อ้อเลยนะคะ มีจำหน่ายนะคะ จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09 กับเมล็ดพร้อมเพาะต้อยติ่ง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ